อาจมีหลายคำถาม ที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ว่าทำไมต้องอ่อนล้าเพื่อบางคน ผลักดันคนที่ยืนอยู่ข้างล่างให้ยืนอยู่ข้างบน เหนื่อยก็ต้องทน และทนไปเพื่ออะไร บางครั้งก็สงสัย ที่ทำไปคุ้มค่าหรือเปล่า เป็นแค่ดาวส่องทางชั่วข้ามคืน
ขออนุญาตค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครที่จำคนที่ทำให้ใครมีที่ยืน แต่ที่ฉันยืนยังยืนต่อไปทำไม คือความสุขใช่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ
ที่ได้มายืนข้างหลัง จึงมีเรี่ยวแรงพลังได้มากอย่างนี้ มันคือความรักเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
อุ๊ย โอ้โห
ที่ได้
กลิ่นเหล้าหึงเลยเธอ กินเหล้าแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
เห็นคนยืน
เปล่าเมื่อคืนหนักหน่อย
เอา หลบหน่อย
อ๋อ
หลบหน่อยสิ
ขี้บ่นว่ะ
อาจมีหลายคำถาม
เปื้อนวะ
ที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ว่าทำไมต้องอ่อนล้าเพื่อบางคน
ระบบการขนส่งหรือว่าโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ไหนใครบอกอาจารย์ได้บ้างว่าการเดินทางควรจะเป็นรูปอะไร
อาจารย์คะ
อ่ะ
ขออนุญาตค่ะ
จ้ะ เอ่อวีนา มานั่งข้างหน้าไหม ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรจะได้ถามอาจารย์ไง
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ นั่งตรงนี้ถ้าสงสัยหนูก็ถามได้ค่ะ
จ้ะ อ่ะว่าไงจ๊ะใครตอบได้บ้าง ชัดชัย เธอลืมอะไรหรือเปล่า เธอยังไม่ได้วางมือถือเลยนะ
โอ้โหอาจารย์ครับ วางอ่ะไม่วางเนี่ยมันต่างกันตรงไหนครับ ยังไงผมก็ไม่หยิบขึ้นมาเล่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวมันก็หลับแล้ว
<laughs> พูดมีเหตุผลไหม
เล่นโทรศัพท์หรือว่าไม่เล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกนะ ในเมื่อเราตกลงกันแล้วว่าคลาสของอาจารย์ทุกคนจะต้องวางมือถือไว้บนโต๊ะ เธอก็ต้องวาง
อาจารย์ครับ อาจารย์กลัวว่าผมจะสนใจมือถือมากกว่าอาจารย์เหรอครับ ถึงได้ออกกฎที่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานใช่ไหม ถ้าอาจารย์สอนดีสอนรู้เรื่องเนี่ย ไม่มีใครเขาอยากเล่นมือถือหรอกครับ
ก็ในเมื่อเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเขายอมรับกฎนี้กันทั้งห้อง เธอก็ไม่ควรจะอ้างสิทธิส่วนบุคคลมาละเมิดกฎของส่วนรวมนะ
สำหรับวิชาที่สอนก็คือวิชาความเสี่ยงด้านโลจิสติกนะคะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นวิชาที่ไกลตัวสำหรับนักศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสอนนักศึกษาก็จะต้องมีความรู้รอบตัวในระดับหนึ่งนะคะพอเราถามไปเนี่ยสิ่งที่คำตอบที่เราได้กลับมาจากนักศึกษาก็จะเป็นลักษณะของเชิงวิเคราะห์ แล้วก็ต้องใช้ความรู้รอบตัว เพราะฉะนั้นวิชานี้เนี่ยเราจะทำให้เห็นถึงศักยภาพในตัวเด็กเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ สำหรับวิชานี้เนี่ยก็มีเด็กอยู่สองคนที่เราเห็นพฤติกรรมบางอย่าง แล้วก็รู้สึกสะดุดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องพยายามที่จะแก้ไขเด็กสองคนนี้ คนแรกเนี่ยเป็นเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ซึ่งพฤติกรรมของเขาเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือมาสาย แล้วก็จะเดินมาคนเดียว พอเราแบ่งกลุ่มปุ๊บให้ทำงานกลุ่ม เขาก็จะเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กว่าเอ๊ะคือจะอยู่กลุ่มไหนดี จะไม่มีเพื่อนดึงเข้าไปอยู่ในกลุ่ม หรือว่าไม่รู้จะไปอยู่กลุ่มไหน ส่วนอีกคนนึงก็เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันก็คือมาสายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนนี้จะหนักกว่า เพราะว่าเข้ามาพร้อมกลิ่นเหล้านี่คลุ้งเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงก็นั่งปุ๊บก็ไม่เล่นโทรศัพท์ก็นอนหลับนะคะ หลับหลับตื่นตื่นตื่นมาก็บางทีเราถามอะไรไปก็จะตอบมาแบบกวนๆ ก็เลยเป็นเด็กสองคนที่เราพยายามที่จะเข้าไปแก้พฤติกรรมแล้วรู้สึกว่าเราต้องแก้ให้ได้ค่ะ
<coughs> วีนา อาจารย์ขอนั่งด้วยคนนะ
เชิญค่ะอาจารย์
ขอบใจจ้ะ อืม คืออาจารย์จะถามวีนาว่า ตกลงวีนาจับคู่กับใครทำรายงาน
หนูว่าจะทำคนเดียวค่ะอาจารย์
ทำไมอ่ะ เพื่อนที่ว่างๆอยู่เยอะแยะนี่
หนูหัวไม่ดี เรียนไม่เก่ง กลัวจะทำให้เพื่อนเสียเวลาค่ะ
เรียนไม่เก่ง อาจารย์ว่าไม่ใช่นะ ที่ตอบข้อสอบคราวที่แล้วก็วิเคราะห์ได้ดีนะ เขียนได้ฉลาดแล้วก็มีไอเดียดีๆเยอะแยะเลย
คือหนูต้องทำพาร์ทไทม์ไม่มีเวลา ถ้าจับคู่กับเพื่อนก็จะกลายเป็นว่าหนูเอาเปรียบ
วีนา มีปัญหาอะไรหรือเปล่า พูดกับอาจารย์ได้นะ <coughs> เรียนไม่ทันแล้วยังจะหลับอีกเหรอชัดชัย
อาจารย์ตอนสอบผมทำได้แล้วกันนะ
อืม ถ้าเก่งนักเนี่ยไหนลองบอกเพื่อนๆสิว่าอะไรคือความเสี่ยงในระบบโลจิสติก
ภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ พายุน้ำท่วม แผ่นดินไหวเนี่ย เป็นอะไรที่สูญเสียมากนะครับแต่มันไม่ค่อยมีใครคิดถึงอะ
จริงๆเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีความรู้รอบตัวมาก แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ยอมรับตัวเขาเองก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นในสิ่งที่เขามีก็คือเขามีความสามารถเวลาเขาตอบคำตอบมาแต่ละอย่างเนี่ยเราก็อึ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคืออย่างแรกต้องทำให้เพื่อนยอมรับก่อน ให้เขายอมรับตัวเอง พอเขาตอบมาเนี่ยเราก็พยายามท้าทายเขานะให้เขาตอบมากขึ้นให้เพื่อนเห็นศักยภาพเขาด้วยวิธีการพอเขาตอบมาปุ๊บเราก็จะชมแบบเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยเฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย
อาจารย์เองก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้เลยนะ ไหนลองยกตัวอย่างให้อาจารย์เข้าใจชัดๆได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยมากๆเลย
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นนะครับอาจารย์ โลจิสติกทั้งระบบเนี่ย ถึงกับล่มสลายเลยนะครับ อย่าง อย่างที่ญี่ปุ่น แผ่นดินไหวแล้วก็เกิดสึนามิ พินาศทั้งเมืองครับเห็นไหมครับ
แต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่นานๆจะเกิดขึ้นทีหนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นะ
มันก็ต้องควบคุมไปได้สิครับอาจารย์เพราะมันเป็นความเสี่ยงแบบที่อาจารย์บอก แต่อย่างถ้าเกิดคิดจะลงทุนทำธุรกิจที่ญี่ปุ่นเนี่ย ภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยถือว่าต้องเอามาคำนวณร่วมด้วยครับ
อ้าว อาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เอ่อ รับอะไรดีคะ
เห็นอาจารย์ฝ่ายกิจการนักศึกษาเขาบอกว่าเธอทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่อ่ะ อาจารย์ก็เลยแวะมาเยี่ยมจ้ะ อาจารย์เห็นวีนาโพสต์ Facebook แล้วไม่ค่อยสบายใจเลย ถ้ามีปัญหาอะไรก็เล่าให้อาจารย์ฟังบ้างสิ เผื่ออาจารย์จะช่วยได้นะ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่มีค่าล่ะ
ก็ไม่ว่าหนูจะทำอะไร ในสายตาของแม่ มันก็ไม่ดีสักอย่าง พยายามเรียน พยายามทำงาน แต่แม่ก็ชอบพูดว่า ทำไมไม่ดีเหมือนคนนั้น ทำไมได้เงินน้อย ทำไมไม่เหมือนลูกคนข้างบ้าน
อืม น้อยใจที่แม่เขาเปรียบเทียบใช่ไหม
คือ ถ้าหนูไร้ค่าขนาดนั้น หนูก็ไม่ควรเกิดมาเลยค่ะ
วีนา ตัวเราเองอะ ยังคิดดูถูกตัวเองเลย แล้วแบบเนี้ย จะให้ใครมาเห็นคุณค่าในตัวเราล่ะ อาจารย์ว่าวีนาต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วนะ ไม่อย่างนั้นนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ไม่มีความสุขหรอก
หนูว่าอาจารย์อย่ามาเสียเวลาเรื่องของหนูเลยค่ะ ไม่มีใครอยากช่วยหนูจริงๆจังๆหรอก หนูมันก็แค่เศษขยะ เป็นแค่จุดเล็กๆ ไม่มีค่า ไม่คุ้มค่าให้อาจารย์มาใส่ใจหรอกค่ะ
วีนา รู้ใช่ไหมว่าอาจารย์เคยเป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติมาก่อน
ทราบค่ะ เป็นนักกีฬาทีมชาติ เป็นรองนางสาวไทย ทำอะไรก็ดูดีไปหมด
นี่เคยเห็นเป้าที่เขาใช้แข่งยิงปืนกันไหม หน้าตามันก็จะเป็นวงกลมๆ นี่แบบนี้ เป็นวงกลมซ้อนกันหลายๆวง แล้วก็จะมีจุดเล็กๆตรงกลาง เป็นจุดที่เล็กที่สุดเลย แล้วเวลาที่อาจารย์แข่งนะ อาจารย์ก็จะเล็งที่เจ้าจุดเล็กๆจุดนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดเลยนะ วีนาบอกว่า วีนาเป็นจุดเล็กๆที่ไม่สำคัญ ไม่มีค่าให้ใครมาสนใจ แต่ครูสนใจ วีนาเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญสำหรับครูนะ ชัดชัย
อืม โอ้อาจารย์
เช้านี้ไม่มีเรียนเหรอจ๊ะ
มีครับอาจารย์แต่ เมื่อคืนผมกินเหล้าดึกไปหน่อย เข้าไปก็หลับอะครับ เลยนอนตรงนี้ดีกว่า คงไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
แต่ว่าบ่ายนี้มีคลาสของอาจารย์ ห้ามลืม ห้ามสาย
สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้ผมชนะอาจารย์นะครับหนึ่งศูนย์ว่าไง
โอเคจ้ะ อาจารย์แพ้ และในฐานะที่เธอเป็นผู้ชนะเนี่ยนะไหนลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อจากวันนั้นสิว่าโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์คือความเสี่ยง รายละเอียดมันเป็นยังไงอาจารย์ยังไม่เข้าใจเลยตบมือหน่อยจ้า
โอ้โหสบายอยู่แล้วครับ
อันนี้ความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะคะ ก็คือชัดชัย เราทำให้เขาภูมิใจตัวเองละ แล้วก็เขารู้สึกตัวเองเนี่ยมีคุณค่าพัฒนาได้ สิ่งที่เห็นจากชัดชัยเนี่ยก็คือเขามาเร็วขึ้น มาด้วยสภาพที่ตั้งใจเรียน ไม่เมาไม่แห้งเหมือนแต่ก่อน แต่สิ่งที่มันเป็นข้อเสียของเขาก็คือเรื่องของการดื่มเหล้า เขาก็ฟัง แล้วเขาก็กลับมาบอกเราบอกว่าอาจารย์ผมก็จะพยายามเปลี่ยนแปลง จะพยายามลดละกัน แล้วก็วันหนึ่งผมจะเลิกให้ได้ค่ะ อย่างคนแรกวีนาเนี่ยเราก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับเขาเป็นรายบุคคลนะคะ ไปพูดคุยไปเปิดใจกัน เริ่มแรกเราก็ถามเขาก่อนว่าเขามีปัญหาอะไร เขาก็เริ่มที่จะเล่าว่ามีปัญหาทางบ้านถูก เอ่อ เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น รู้สึกตัวเองไม่มีค่ากับใครเลย เราก็บอกเขาว่าจริงๆเขามีค่าสำหรับเรา แล้วก็เขาก็ไม่เชื่อ แรกๆเขาก็ไม่เชื่อนะคะ แต่เราก็เปิดใจกันด้วยการที่เล่าเรื่องของตัวเอง เราให้ใจเขา เราถึงจะสามารถเปิดใจเขาได้ แล้วก็ได้ใจกลับมา
แม่เขาคงหวังดีอ่ะ คงพยายามจะกระตุ้นให้วีนาพยายามทำให้ดีขึ้นไง
แต่แม่เขาไม่เคยให้กำลังใจเลยนะคะ พูดว่าหนู เอาหนูไปเปรียบเทียบตลอด
งั้นครูถามหน่อยนะ สิ่งที่แม่เขาว่าเขาบ่นเนี่ย เขาได้ประโยชน์อะไร
ก็คงได้ระบายความเครียด ที่หนูไม่ได้อย่างใจเขา
โอเค เขาเครียด เครียดที่เราไม่ได้อย่างใจ นั่นก็หมายความว่า เขาห่วง
ห่วงอนาคตของเรา ครูจะบอกให้นะ พ่อแม่ทุกคนแหละ เขาจะห่วงว่า วันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่แล้ว ลูกจะอยู่ยังไง ห่วงว่า ลูกจะดูแลตัวเองได้ไหม แล้วพอเขาเห็น ว่าเราทำไม่ได้เนี่ย เขาก็เลยเครียด แม่เขาเรียนน้อย รู้น้อย เขาก็ มีวิธีแสดงความรักความห่วงใยในแบบที่เขารู้ แต่ว่าเราไม่เข้าใจ
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เปล่า ไม่เป็นไร
ไม่สบายหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
เดี๋ยว อาจารย์เขาขอให้เธอเลิกเหล้าไม่ใช่หรอ
ฉันพยายามแล้ว แต่มันทนไม่ไหว
ทนหน่อยไม่ได้หรือไงนี่จะให้ฉันช่วยยังไงบอกมาเลยนะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งเลยป่ะเรื่องของตัวเองเอาให้รอดกันเถอะ เว้ย
ชัดชัย เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ เรื่องกินเหล้าอ่ะ
ก็ไม่กินแล้วนี่ไง อาจารย์จะเอาอะไรอีก อาจารย์รู้ไหมว่าผมทรมานผมเนี่ยติดเหล้ากินไปตั้งสิบสี่สิบห้า ไม่ใช่ว่าไม่อยากเลิกก็หน่อย เลิกไม่ได้ อาจารย์ไม่เคยกินอาจารย์ไม่เข้าใจหรอก
ชัดชัย ถ้าเกิดว่าเลิกไม่ได้อ่ะ เราก็กินให้มันน้อยๆลงหน่อยได้ไหม ก็ค่อยๆลดทีละนิดไงนะ
อาจารย์อย่ามายุ่งกับผมดีกว่าผมจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของผม
พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะอาจารย์เขาหวังดีนะ
วีนา
หวังดีเหรอ หวังดีเหรออาจารย์จะตามหวังดีกับนักเรียนทุกคนอย่างนี้ได้หรือเปล่า ฮะ มันคุ้มกับเงินเดือนอาจารย์ไหม ทำไปทำไมทำมาได้อะไร อ๋อ หรือว่าอยากจะเป็นครูที่แสนดีเอาไว้อัพลง ไอ จี อัพลงเฟซบุ๊ก แล้วก็ให้คนมากดไลค์ให้คนมาคอมเมนต์ฮะ ยังไง จะได้อวยกันว่าฉันนี่มันเป็นครูที่แสนดีแล้วผมเองเนี่ยผมเนี่ยเป็นเหยื่อ
ชัดชัย สถาบันของเราอ่ะ มีนโยบายที่จะสร้างคน สร้างมืออาชีพ ถ้าในแง่ของธุรกิจอ่ะ แน่นอนมันเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเป็นตัวเงินไม่คุ้มเลย แต่เราต้องการสร้างคนนะ อาจารย์ก็ต้องทำทุกทาง และอาจารย์ต้องทำให้ได้ เอ่อ ครูเห็นนะ ว่าเธอเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำในอนาคตอ่ะ แต่ว่าถ้าเธอยังติดเหล้าอยู่แบบเนี้ย เธอก็จะเสียโอกาสไปแล้วเธอไม่เสียดายหรอ?
ชัดชัย การติดเหล้าอ่ะ มันก็คือความเสี่ยงต่ออาชีพการงานของเธอในอนาคต ครูรู้นะ ว่ามันยาก แต่ครูเชื่อว่า เธอฉลาดพอที่จะรู้ว่าจะบริหารจัดการความเสี่ยงนี้ได้ยังไง อยู่ที่ใจเธอกล้าหาญพอหรือเปล่า ครูเชื่อนะ ว่าเธอทำได้
อาจมีหลายคำถาม ที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ว่าทำไมต้องอ่อนล้าเพื่อบางคน ผลักดันคนที่ยืนอยู่ข้างล่างให้ยืนอยู่ข้างบน เหนื่อยก็ต้องทน และทนไปเพื่ออะไร บางครั้งก็สงสัย ที่ทำไปคุ้มค่าหรือเปล่า เป็นแค่ดาวส่องทางชั่วข้ามคืน ไม่มีใครที่จำคนที่ทำให้ใครมีที่ยืน แต่ที่ฉันยืนยังยืนต่อไปทำไม คือความสุขใช่ไหม ที่ได้มายืนข้างหลัง จึงมีเรี่ยวแรงพลังได้มากอย่างนี้ มันคือความรักเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้และเห็นคนยืนตรงหน้าไปสู่ฝั่งฝัน บางครั้งก็เคยคิด มีชีวิตไว้เพื่อใครๆเทียบกับเส้นทางมากมายที่ฉันมี
อ้าว
คือผมมาลาบวชนะครับ
ทำไมไม่เลือกทาง
สำหรับหัวใจของคนเป็นครูเนี่ยก็ต้องบอกว่าภูมิใจแล้วก็สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความสุขแค่นั้น
ที่ฉันก้าวได้ไกล กว่านี้ เลือกจะหวังดี
นะคะเราไม่ได้อะไรตอบแทนมากไปกว่านั้น
เพื่อคนอื่นไป ทำไม
ครูยินดีกับเธอทั้งสองคนด้วยจริงๆนะ
และคงหวังดี
วีนา
จากวันนี้ไปจน
ชัดชัย
วัน
วีนาขอครูก่อนหน่อย
ตาย
วันที่เราเห็นดอกเห็นผล วันที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยกำไรยังไงมันก็คุ้มค่า แล้วมันก็เป็นกำไรชีวิตของของคนคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามาเป็นครูอะค่ะ
เธอทั้งสองคน คือกำไรของครูนะ
เลือกจะหวังดี เพื่อคนอื่นไปทำไม และคงหวังดีจากวันนี้ไปจน วันตาย
กว่าดินสอมันจะแหลมเนี่ย มันต้องเจอกับอะไรบ้าง
พอดีหนูเห็นว่ามันเลยเวลางานแล้วอะค่ะ ยังไงเดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
เฮ้ย งานยังไม่เสร็จจะกลับบ้านได้ยังไง
ผมกะว่าถ้าคุณออกไปทำข่าวเนี่ยนะ ไม่ตายก็พิการ เสียดายรอดมาได้
ตัวหนูเองอะเป็นแค่เด็กฝึกงานนะคะพี่ พี่จะให้ผลงานมันออกมาเหมือนมืออาชีพได้ยังไงอะเด็กปัญญาภิวัฒน์เนี่ย มันกระจอกสำหรับที่นี่มากเลยใช่ไหมคะ
เออ